มาค่ะปิดท้ายด้วยราศีมีนค่ะอาจารย์ขา
ครับผม ราศีมีนนะครับเริ่มกับเรื่องการงานนะครับชาวราศีมีนอิทธิพลการงานเป็นดาวพฤหัส
ค่ะ
นะครับก็มีตัวช่วยอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผู้ใหญ่ก็ป้อนงานให้เรื่อยๆนะครับกับชาวราศีมีนแต่ในช่วงกลางปีดาวพฤหัสตรงนี้โคจรไปเป็นราชาโชคในตำแหน่งเรือนการเงินนะครับอยู่ร่วมกับดาวอาระอยู่กับราหูด้วยเพราะฉะนั้นเกณฑ์ในเรื่องของงานมันจะเป็นไปตามแผนเลยนะครับ
อืม ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ยังมีมฤตยูอยู่ในช่วงต้นปีเพราะฉะนั้นเกณฑ์ในเรื่องของงานเขาค่อนข้างจะ success มากมีเงินก้อนใหญ่ๆเข้ามา
อืม
เกินกว่าที่คิดแล้วก็ตัวอาชีพเสริมก็ทำให้ราศีมีนเนี่ยมีรายได้ที่ดีขึ้นกว่า รายได้ประจำอีกครับ
แสดงว่าเมื่อกี้ที่อาจารย์พูดมาเนี่ยชาวราศีมีนจะโชคดีทั้งในเรื่องของการงาน
ครับ ครับผม
แล้วก็ได้รับทรัพย์จากงานแสดงว่าโชคดีในเรื่องของการเงินด้วย
ครับ ครับผม
เรียกได้ว่าปีหน้าคือดวงดีกว่าปีนี้เลยปะคะ
ดวงดีกว่าเยอะมากฮะก็คือเรียกได้ว่าเหมือนเป็นจังหวะพิเศษของเขาแล้วที่เขาจะได้เห็นเกี่ยวกับเรื่องของตัวเงินที่มีมากกว่าทุกๆปีครับ
อืม ก็คือเห็นเงินได้ชัดเจนยิ่งขึ้น
ครับผม
มากกว่าปี65แน่นอนปี66คือรับทรัพย์รับงาน
ครับ ครับ
สุดๆไปเลย
ครับ
แล้วความรักล่ะคะจะรับสุดๆไปเลยไหม
เรื่องความรักก็จริงๆในพื้นดวงเขาก็มีเกณฑ์ที่ความรักเป็นดาวพุธนะครับถามว่าบางคนก็เหมือนมีคู่เลิกหย่าร้างมาแล้วหรือบางคนก็ยังไม่มีคู่เลยก็อาจจะ
ค่ะ
ดูกันไปก่อนเพราะว่าเกณฑ์เรื่องคู่เขาไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นเพราะว่าจุดความสนใจของเขามันไปอยู่ในเรื่องของการเงินเพราะฉะนั้นคนที่เกิดราศีมีนเนี่ยเขาจะโฟกัสเรื่องเงินอย่างเดียวเขารู้สึกว่าเงินสำคัญกว่าทุกสิ่งเพราะฉะนั้นเขาก็
ไม่ได้เด่นมาก อืม ค่ะ อืม
จะให้ ความสำคัญกับเรื่องเงินและงานครับเรื่องคู่
อันนี้ ขอสนับสนุน
เป็นส่วนเสริม
สนับสนุนคำพูดนี้เลยเงินคือสิ่งสำคัญนะคะมีเงินเราก็จะมีทุกอย่าง
<laughs> ฮะ นะครับ ครับ
ใช่ไหมคะอาจารย์อย่างนี้
ครับ
<laughs> เต็ม10ได้เท่าไหร่คะ
เต็ม10ก็ให้ไปที่ 9.5 เลยครับสำหรับชาวราศีมีนนะครับ
อุ้ย ปังอยู่นะ 9.5 นี่คือ
ครับ
เหลือแค่ 0.5 ก็คือเต็ม10แล้ว
ครับ
อาจจะหักเรื่องนิดๆหน่อยๆเรื่องของความรักเพราะว่าเราอาจจะดูแบบเย็นชา
ครับ ครับ
เป็นเจ้าชายเย็นชาไปสักนิดนึงแต่ว่าถ้าสมมติว่าเรื่องงานเรื่องเงินก็คือรับทรัพย์รับโชคไปเต็มๆ
ครับ <chuckles> ครับ
ได้เงินก้อนใหญ่ได้งานได้โอกาสดีมากนะคะ
ครับผม ถือว่าเป็นจังหวะที่ปังมากๆครับ
สำหรับชาวราศีมีนในปีหน้าค่ะ
ครับ